กับเจ้า MG Extender 2.0 Giant Cab Grande คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ ปี 2023 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบ Common Rail Direct Injection ประหยัดน้ำมันค่ะคุณลูกค้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ภายนอกสไตล์ Grande ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Lights ไฟท้าย LED พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัส 10 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ พอร์ต USB 2 ช่อง ถุงลมนิรภัยหน้า ระบบเบรก ABS EBD และ EBA รถสวยเกรด A ผ่านการตรวจสอบ มี Inspection มีใบ Certificate รับประกันโครงสร้างตัวถังค่ะ พร้อมใช้สุดๆ สนใจสอบถามเก๋ได้ค่ะ 081 806 1242 นัดดูรถได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ